ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง วันนี้มีความตั้งใจว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้พิการหรือไม่ใช่ผู้พิการ นี่คือการจุดประกายให้กับตัวเองและคนรอบข้างนะครับ
คนหูหนวกนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน อาจจะเก่ง แต่สำคัญคือการฝึกฝนก่อนครับ ต้องฝึกฝนก่อน อย่างมั่นใจนะครับ อย่าคิดท้อแท้ว่าทำไม่ได้นะครับ
สำหรับมาตรการ ยกเว้นภาษี ถ้าสามารถจ้างคนพิการเข้ามาได้ถึงเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พนักงานทั้งหมด ตรงนี้ก็สามารถจะ ถือเป็นรายจ่ายเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่งเท่า ก็เท่ากับเป็นสามเท่า